สินสอดเท่าไหร่
พรุ่งนี้เจอกันที่ เค
สองหมื่น
ที เอ็ม เค
ถูกถูก
กาญจนบุรีนะคะขอบคุณค่าแก้ร้อนนะคะ
ฮะ ต่อวัน
ได้ไปหนึ่งหมื่นนะคะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมสักหน่อยนะฮะทุกคนครับมา
ไม่สู้เหรอ
อะไรนะสินสอดวันละสองหมื่น ต่อวัน
ต้องขอบคุณนะครับท่านพระครูโกศลวัชรธรรมด้วยนะครับเจ้าวาดวัดทอง
ไปไปถ่ายรูปกับลูกเร็ว
นพคุณนะครับคณะศิษยานุศิษย์ด้วยนะครับขอปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะ
ขอบคุณครับถ่ายรูปสักหน่อยนึงนะครับมาโบ
ไปแม่แม่ตุ๊กฟันเหล็ก ไปเร็วๆ
ฟันเหล็ก เรียกฟันเหล็กด้วย
ขอไฟขาวหน่อยนะครับพี่ไฟขาว
ขอดูฟันเหล็กหน่อย
ยิงแสกหน้ามาเลยพี่
<laughs> ที่หลังใส่ฟันทอง
นี่สวยแล้วพี่
สวยเลยเป็นสาวเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นสาวเลยจ้า
พร้อมนะครับ ดังๆให้ลั่นวัดนะแม่นะทุกคนครับอ่าหนึ่งสองสาม
จ้า เฮ้
ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
คุณแม่แม่ทุกท่านนะคะ คืนนี้ขอให้ทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ วันนี้หนูนอนนี่นะคะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มาค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวพี่เขาเล่นต่อนะครับเดี๋ยวฝากไปด้วยฮะวันนี้แลนหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เอ่อ สวัสดีค่ะ น้องไปแล้วนะคะ จับมือแม่แม่ก่อนแล้วก็ไป ไปเนี่ยเดินล้อข้างหลังนี้ไปเลยเนี่ยเนี่ย ไปเลยเดินล้อเนี่ยออกไปเลย ก็ตามแม่ไปนั่นน่ะ แล้วยายอยู่ไหนอ่ะ ก็พายายเดินมานี่เลย เดินไปเนี่ยรถอยู่เนี่ยรถต้องออกทางนี้นี่ รอบนี้เนี่ยนี่มารอที่ร้านค้าก็ได้เนี่ย อะไร พรุ่งนี้ไง ก็พระรามเก้าไง ไอเนี่ยอ่ะไม่ใช่ทอมินอนนะพระรามสามอะไรนะ ทอมินอนพระรามสามเหรอ เออ
กับ
ยี่สิบ
ขอบคุณน้องไรอันด้วยนะกันนะครับวันนี้ยังไม่เลิกนะครับผมยังเหลือส่งต่อกับพวกเราแจ๊สมินแบนด์ด้วยนะครับแล้วก็น้องๆสามคณะสามเวทีกันด้วยนะครับ
เขา
ใครที่จะถ่ายรูปก็เดี๋ยวไปเรียนเชิญที่
เขาเอาปฏิทินไปขอลายเซ็นกันใหญ่
ด้านหลังได้เลยนะครับแล้วก็ท่านที่อยากจะไป จะไปและสอบเรียนเชิญในบริเวณงานด้วยนะครับ
ล่มล่มแม่ทิพย์นะล่มแม่ทิพย์ไหมอ่ะล่มใต้โต๊ะอ่ะ ไปแล้วนะคะไปแล้ว
ที่ให้น้องได้ถ่ายรูปกับแฟนคลับสักช่วงแล้วกันนะครับส่งเสียงให้ไรอัลกาจบัณฑิตหน่อยแล้ว
ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่มีแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะ สวัสดี ร้านชื่ออะไร ปีหน้า หาไว้แล้วนี่